ใช่เขาซื้อให้แต่ว่าเราไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอาจจะจำไม่ได้หรืออะไรเพราะว่ามันก็เขาซื้อให้นานแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ย แต่ก็เขาคงลืม
น้อยใจเสียใจไหมอย่างเงี้ย
ไม่หรอกค่ะเพราะว่าจริงๆแล้ว หยาดไม่ได้น้อยใจอะไรถ้าถามเรื่องความสัมพันธ์อะไรเงี้ยนะวันนี้มันก็เขาก็เป็นแค่พี่ชายอะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเกดว่าการที่เราจะซื้อของให้ใครอะไรเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ใช่ไหม แล้วก็ ไม่รู้อ่ะมันก็เป็นแค่ของชิ้นหนึ่งอ่ะแต่ว่าเขาคงลืมอ่ะ ก็คงถามอะค่ะก็คงโทรถามว่า เออลืมเหรอหรือว่าอะไร
อ๋อ
อย่างบางคนมองว่าที่พี่เอสตอบแบบนี้เป็นเพราะว่าเกรงใจพี่ฉอดอะไรอย่างเงี้ย ใครส่งหัวนักร้อง เออ ยังไม่มีความเห็นเรื่องนี้เลยค่ะ
จะทิ้งของชิ้นนั้นไหมคะ
ก็ เราก็ไม่รู้อ่ะก็มันไม่ได้โกรธอะไรกันนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาอาจจะลืมหรือว่าเพราะอะไรอะไรอ่ะแต่ว่าแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอ่ะ
พอเขาพูดอย่างนี้เขาเหมือนหยุดความสัมพันธ์กับเราหรือเปล่า
มันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่มากมายอะค่ะแล้วก็อีกอย่างเหมือนอย่างที่บอก ว่า จริงๆแล้วเนี่ย เราแค่เคยสนิทกันแล้วก็พอวันหนึ่งกลับมาทำงานด้วยกันแล้วเราก็คุยกันใหม่แบบว่า กลับมาเริ่มสนิทกันอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันยังไม่ได้พัฒนาถึงขั้นเป็นแฟนเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เอสไม่พอใจทุกอย่าง เออใช่ เหมือนพี่เอสเขาไม่ค่อยพอใจที่หยาดออกมาพูดว่าแบบว่า เอสซื้อของให้อะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆถ้าถามว่า หยาดไม่ได้เป็นคนออกมาพูดนะแต่ว่านึกออกมาว่าโทรศัพท์อะหยาดของหยาดใช้อยู่อะแล้วมีคนถามว่าซื้อเองหรือเปล่า เราก็บอกว่าโอเคเราซื้อเองแล้วเขาถามว่าที่ห้อยโทรศัพท์ซื้อเองหรือเปล่าน่ารักดีแล้วหยาดว่าหยาดก็ไม่จำเป็นต้องโกหกเปล่า
อ่า
เพราะว่า หยาดก็เป็นคนตรงๆอยู่แล้วค่ะ
อ่า
คือถ้าอยากจะคุยกับใครอยากจะคบกับใครหยาดก็บอกอ่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง หยาดว่ามันไม่ใช่แบบเรื่องอะไรที่ต้องโกหกอ่ะคือหยาดไม่ได้ไปนั่งบอกนักข่าวว่าเอาไปลงให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วอย่างนี้จะหยุดความสัมพันธ์ไว้แค่นี้ไหมว่าไม่สนิทแล้วอะไรอย่างเงี้ย ฮะ
ก็ ยังไม่รู้เหมือนกันนะคะคือณวันนี้มันก็ยังไม่ได้ มีอะไรมากมันก็แค่การสนิทกันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่แค่อะไรสนิทกันเฉยๆแล้วความสนิทจะลดลงไหมงั้นพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ แล้วความสนิทจะลดลงไหมพอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เพราะว่าเหมือนพี่เขาบอกเหมือนปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เห็นว่าคนเราแต่ละคน เขาทำอะไรอะไรเงี้ยเขาคงมีเหตุผลของเขาอะค่ะ ซึ่งเราก็คงต้องคุยกันก่อนว่า อะไรอะไรเงี้ย
แต่มีคุยแน่นอน
อะไรนะ
มีคุยแน่นอน
ก็คงต้องคุยเหมือนกันนะคะเพราะว่า หยาดก็งงเหมือนกัน
หยาดคะหยาดน้อยใจไหมคะที่พี่เอสมีปฏิกิริยาแบบนี้
ไม่น้อยใจค่ะ เพราะว่าจริงๆอยาก ถือว่าถ้าเกิดอยากคบกับใครอะไรเงี้ยแล้วก็ ถ้าคนนั้นเป็นแฟนหยาดแล้วหยาดมั่นใจอะไรเงี้ยหยาดก็บอกค่ะ
ไม่ต้องสวัสดี
แต่ว่าณวันนี้หยาดก็บอกว่าเขาไม่ใช่แฟนหยาดเขาเป็นแค่พี่ชายเหมือนกัน
พัฒนาได้ไหมคะ
พัฒนาได้ไหมงั้น
ก็เหมือนที่บอกว่าคือถ้าใครดีกับเรามันก็พัฒนาได้
แต่ดูท่าทางจะพัฒนายากแล้วจะยาก
ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่า ก็อย่าไปคิดมากเลยมันก็แค่ที่ห้อยโทรศัพท์อะเนาะ
แต่งานนี้อยากยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับพี่ฉอดใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมจ๊ะ
ก็คงไม่เกี่ยว <laughs> ไม่มีตรงไหนเกี่ยวกันค่ะ
โอเคไหมคะอะไรนะโอเคนะโอเค